นี่มาดูผลหุ้นรอบเช้าวันศุกร์ที่ 12 นะครับ นิเคกับจีนหลุดนะครับ มาแตกที่ฮั่งเส็งนะครับ ฟันล่างให้เลข 42 นะครับ ออก 37 นะครับ เคลื่อนลงแค่ 5 ตัวนะครับ ฮั่งเส็งนะครับ ฮั่งเส็งแตกนะครับ นี่นะครับ ฮั่งเส็งนะครับ ข้างล่างออก 37 นะครับ เคลื่อนลงเคลื่อนไป 5 ตัวนะครับ อันนี้แอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่า มันจะมาเป๊ะขนาดนี้นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ แต่มันก็เข้าแบบนี้ บ่อยๆนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องรูดถึง 24 ตัวก็เข้านะครับ เช่นเมื่อวานนี้ 37 กับ 36 นะครับ โอเคนะครับแต่ซูมเห็นชัดๆนะครับ นี่นะครับ หุ้นรอบเช้านะครับ นี่นะครับฟันเลข 42 นะครับ ฮั่งแตกออก 37 นะครับ เมื่อวานก็ เข้า 37 นะครับ ฟัน 36 นะครับ